เมืองที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้ง กำแพงโบราณของอาลาโม ตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการต่อต้าน ผู้คนหลายล้านคนเดินทางมาทุกปีเพื่อสัมผัสประวัติศาสตร์ เดินแล่นบนริเวอร์วอล์กอันโด่งดัง หรือเพลิดเพลินกับเทศกาลทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา มองเผินๆ ซานอันโตนิโออาจดูเหมือนเป็นเมืองในฝัน เต็มไปด้วยสีสัน มีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย แต่แท้จริงแล้วเสมือนเหรียญสองด้าน กลับมีความจริงอีกด้านซ่อนอยู่ภายใต้ความงามนั้น เพียงไม่กี่ช่วงตึกจากใจกลางเมือง ภายใต้ร่มเงาของโรงแรมหรูและร้านอาหารราคาแพง เราจะได้ค้นพบอีกแง่มุมหนึ่งของซานอันโตนิโอ ที่นั่นมีเต็นท์หลายร้อยหลังตั้งอยู่ริมถนน ผู้คนนอนบนม่านนั่งในสวนสาธารณะ ในตรอกซอกซอยมืดๆ หรือในรถเก่าๆ ที่จอดอยู่ตามหัวมุมถนน นี่คือส่วนหนึ่งของเมืองที่แทบไม่เคยปรากฏในโบรชัวร์ท่องเที่ยว ซานอันโตนิโอที่เงียบสงบ เย็นชาและถูกลืมเลือน เมืองนี้กำลังเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ว่าจะรักษาความงดงามทางประวัติศาสตร์ และภาพลักษณ์ของความทันสมัยไว้ได้อย่างไร ในขณะที่ยังคงห่วงใยผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างไร้ที่พักอาศัย และไร้ทิศทาง ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างความภาคภูมิใจในอดีต และความท้าทายในปัจจุบัน ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่อาจมองข้ามได้ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองที่เต็มไปด้วยมรดก และความภาคภูมิใจ กลายเป็นสนามรบของผู้คนนับพันที่แสวงหาเพียงสิ่งเดียว นั่นคือบ้าน ทุกคืนในซานอันโตนิโอ ผู้คนหลายพันคนต้องนอนไร้บ้าน ไม่ใช่ในโรงแรม หรือแม้แต่ในอพาร์ตเมนต์ แต่อยู่บนถนนในเมืองที่หนาวเหน็บและแข็งทื่อ มีคนไร้บ้านประมาณ 2,700 คนในภูมิภาคนี้ และนั่นเป็นเพียงตัวเลขที่บันทึกไว้เท่านั้น ความเป็นจริงบนพื้นดินอาจมืดมนกว่านั้นมาก พวกเขากระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมเมือง ใกล้กับทางหลวงหมายเลข 35 ใต้สะพานลอย เต็นท์พลาสติกตั้งเรียงรายเหมือนค่ายพักแรมชั่วคราว ตามแนวระบายน้ำของลำธารซานเปโดร คนไร้บ้านได้สร้างที่พักพิงชั่วคราวจากกระดาษแข็งและผ้าใบกันน้ำ บางคนนอนตามป้ายรถเมล์กลมกลืนไปกับความวุ่นวายที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเมือง และบางคนอาศัยอยู่ในรถยนต์เก่าที่จอดเป็นกะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตำรวจเรียกตรวจ แต่คนไร้บ้านไม่ได้ถูกมองเห็นทั้งหมด มีคนไร้บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งก็คือคนที่นอนบนโซฟาเพื่อน พักในโมเทลราคาถูก หรือย้ายที่อยู่ทุกคืน พวกเขาเป็นครอบครัวที่มีลูก พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคนงานรายวันที่ไม่มีเงินพอที่จะเช่าห้องพักเป็นประจำ กลุ่มคนไร้บ้านที่มีจำนวนมากที่สุด อยู่ใกล้ใจกลางเมือง ในย่านใกล้กับ Haven for Hope ซึ่งเป็นศูนย์บริการสังคมที่สำคัญ ที่นี่เป็นที่ที่คนไร้บ้านจำนวนมากมารวมตัวกัน หวังว่าจะมีเตียง อาหารร้อนๆ หรือเพียงแค่ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัยสักคืน ทางฝั่งตะวันตกของเมืองจำนวนคนไร้บ้านกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พื้นที่นี้ขึ้นชื่อเรื่องอัตราความยากจนที่สูง และการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ และที่อยู่อาศัยที่จำกัด หลายคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นชนกลุ่มน้อยผิวดำหรือฮิสแปนิก ซึ่งเป็นกลุ่มที่เคยประสบกับการเลือกปฏิบัติอย่างเป็นระบบ และความยากลำบากทางเศรษฐกิจมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่ผู้ชายวัยผู้ใหญ่เท่านั้นจำนวนคนไร้บ้านที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงผู้หญิงและเด็ก รวมถึงหญิงตั้งครรภ์และทารก และหนึ่งในกลุ่มที่เปราะบางที่สุด คือทหารผ่านศึก ผู้ที่เคยรับใช้ชาติ แต่ปัจจุบันไม่มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม ในเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวย เราได้เห็นความย้อนแย้งอันน่าปวดใจ ซานอันโตนิโอ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ถูกจารึกไว้เท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลายพันคนต้องดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอดจากคืนหนึ่งสู่อีกคืนหนึ่ง โดยไม่มีแผนที่ไร้ทิศทาง และบ่อยครั้งก็ไร้ซึ่งความหวัง เพื่อทำความเข้าใจวิกฤตคนไร้บ้านในซานอันโตนิโอ เราต้องเริ่มต้นจากพื้นฐาน รากเหง้าของปัญหาที่หล่อหลอมความเป็นจริงอันโหดร้ายนี้ และเช่นเดียวกับเมืองใหญ่ ๆ หลายแห่งในอเมริกา รากเหง้าเหล่านี้เกิดจากคำสามคำ คือ ความยากจน ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น และระบบการกีดกันทางสังคม ซานอันโตนิโอ เป็นที่รู้จักมายาวนานว่าเป็นหนึ่งในเมืองใหญ่ที่มีค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูก แต่นั่นเป็นเรื่องเก่าแล้ว ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ค่าเช่าพุ่งสูงขึ้น ผู้อยู่อาศัยจำนวนมากที่ครั้งหนึ่ง เคยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยค่าแรงขั้นต่ำ ตอนนี้กลับถูกบังคับให้ยอมแพ้ ลองนึกภาพค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอน ที่อาจมีราคาสูงกว่า 1,000 ดอลลาร์ต่อเดือน ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำของรัฐเท็กซัส ยังคงทรงตัวในระดับที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการขั้นพื้นฐาน ค่ารักษาพยาบาลที่ไม่คาดคิดเพียงครั้งเดียว การตกงานหรือรถเสียอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพังทลายของทุกสิ่ง ความยากจนในซานอันโตนิโอไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นความจริงที่ชาวเมืองกว่า 17%ต้องเผชิญ และในบางพื้นที่ เช่นเวสต์ไซด์หรือเซาท์ไซด์ตัวเลขยังสูงกว่านี้อีก หลายคนทำงานเต็มเวลา แต่ก็ยังหาเงินเช่าบ้านไม่ได้ พวกเขาถูกเรียกว่าคนจนที่ทำงาน ทำงานหนักแต่ก็ยังจน ค่าจ้างที่หยุดนิ่ง และค่าครองชีพที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อให้เกิดกับดักที่ยากจะหลีกหนี จากนั้นก็มีปัญหาที่ลึกล้ำและมืดมนกว่า นั่นคือความเหลื่อมล้ำทางโครงสร้าง ประชากรผิวดำและเชื้อสายฮิสแปนิก มีแนวโน้มที่จะเป็นคนไร้บ้านมากกว่าตามสถิติ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการขาดความพยายาม แต่เกิดจากมรดกทางประวัติศาสตร์ของการเลือกปฏิบัติ การเข้าถึงการศึกษา สินเชื่อ และโอกาสในการทำงานที่จำกัด เมืองซานอันโตนิโอ ซึ่งมีประชากรเชื้อสายฮิสแปนิกเป็นส่วนใหญ่ ยังคงมีรอยแผลจากนโยบายการแบ่งเขต และการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียม ซึ่งยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำระหว่างชุมชนรุนแรงขึ้น และเบื้องลึกทั้งหมดนี้ก็คือระบบสังคมที่มักล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ บริการด้านสุขภาพจิตมีงบประมาณไม่เพียงพอ การบำบัดผู้ติดยาเสพติดยังคนเข้าถึงได้ยาก แม้แต่กระบวนการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านค่าเช่า หรือโครงการสวัสดิการต่างๆ มักจะซับซ้อน ล่าช้า และไม่เป็นมิตรต่อผู้ที่ต้องการมากที่สุด เมื่อใครสักคนตกต่ำสุดขีด ก็จะไม่มีตาข่ายนิรภัยที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับพวกเขาได้ การไร้บ้านไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นผลมาจากแรงกดดันในชีวิตที่มากเกินไป โอกาสมีน้อยเกินไป และระบบที่ตอบสนองช้าเกินไป คนเหล่านี้หลายคนไม่ใช่คนแปลกหน้า พวกเขาคือเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่า หรือคนที่เราเดินผ่านโดยไม่ทันสังเกตเห็นบนถนนเมื่อเช้านี้ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันค่อยๆเติบโต ถูกเพิกเฉยเป็นเวลานานเกินไป จนกลายเป็นวิกฤตที่บัดนี้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา ความยากจน ค่าครองชีพ และการถูกกีดกันทางสังคม สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่มองไม่เห็นของเรื่องราวคนไร้บ้าน นับพันในซานอันโตนิโอ ท่ามกลางวิกฤตการณ์คนไร้บ้านในซานอันโตนิโอ มีสถานที่หนึ่งที่มักถูกยกให้เป็นฟางเส้นสุดท้าย นั่นคือ สวรรค์แห่งความหวัง เปิดให้บริการในปี 2010 ไม่ใช่แค่ที่พักพิง แต่เป็นศูนย์รวมขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ การให้คำปรึกษา การฝึกอบรมอาชีพ บริการทางการแพทย์ และแม้แต่การศึกษาทางจิตวิญญาณ มันคือการทดลองทางสังคมที่ผสมผสานองค์ประกอบต่างๆ ของการฟื้นฟูไว้ภายใต้หลังคาเดียวกัน บนกระดาษ สวรรค์แห่งความหวัง คือต้นแบบในอุดมคติ พื้นที่กว่า 22 เอเคอร์ พร้อมพนักงานหลายร้อยคน และองค์กรพันธมิตรหลายสิบแห่ง พวกเขาไม่เพียงแต่มอบที่พักและอาหาร แต่ยังมอบทางออกให้กับคนไร้บ้าน นั่นคือคำสัญญาของพวกเขา ในแต่ละปีมีพวกคนหลายพันคนมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ บางคนสามารถกลับมายืนหยัดและกลับคืนสู่สังคมได้อีกครั้ง พวกเขาได้งานทำ มีที่อยู่อาศัยถาวรและชีวิตใหม่ อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับทุกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ความหวังก็มีขีดจำกัด ศักยภาพของศูนย์พักพิงแห่งความหวังนั้นมีจำกัด หลายคืน เตียงเต็มและคิวยาวเหยียด มีการบังคับใช้กฎระเบียบที่เข้มงวด ห้ามพกพาสิ่งของบางอย่าง ห้ามเข้าที่พักในสภาพมึนเมา หรืออยู่ภายใต้อิทธิพลของยาเสพติด สำหรับบางคน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังเผชิญกับความเจ็บป่วยทางจิต หรือบาดแผลทางจิตใจอย่างรุนแรง กฎระเบียบเหล่านี้รู้สึกเหมือนเป็นกำแพงที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ คนไร้บ้านบางคนถึงกับเลือกที่จะอยู่บนท้องถนน แทนที่จะเข้าไปในศูนย์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพราะประสบการณ์ในอดีตกับสถาบันต่างๆ การสูญเสียการควบคุม ชีวิต หรือความกลัวต่อสภาพแวดล้อมใหม่ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับพวกเขาเต็นท์ใต้สะพานลอยให้ความรู้สึกคุ้นเคยมากกว่าทางเดิน และระบบที่ไร้ชีวิตชีวา ซึ่งควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น โครงการ Haven for Hope ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอของปัญหา นั่นคือปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงในซานอันโตนิโอ โครงการนี้ให้ที่พักพิงชั่วคราว แต่หากใครออกไปแล้ว หาที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงได้ พวกเขาก็จะต้องกลับไปอยู่บนท้องถนนอีกครั้งอย่างง่ายดาย วัฏจักรนี้วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า และศูนย์กลางก็กลายเป็นเหมือนประตูหมุนที่เปิดออกเรื่อยๆ แต่แทบจะไม่ปิดสนิท โครงการ Haven for Hope คือสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดีที่แท้จริง แต่เปรียบเสมือนแสงสว่างในยามราตรี มันสามารถส่องสว่างความมืดมิดได้เพียงบางส่วนเท่านั้น หากปราศจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ในด้านนโยบาย งบประมาณ และทัศนคติของสาธารณชน ความหวังนั้นก็จะยังคงอยู่อย่างจำกัด และจะมีผู้คนอีกหลายพันคนยังคงยืนอยู่นอกรั้ว รอคอยการช่วยเหลือ รัฐบาลเมืองซานอันโตนิโอ และเขตเบฮาไม่ได้นิ่งเฉยเมื่อเผชิญกับวิกฤตคนไร้บ้าน ในแต่ละปีมีการทุ่มเงินหลายล้านดอลลาร์ให้กับบริการสังคม การขยายศูนย์พักพิง และนโยบายใหม่ๆ ความช่วยเหลือมาจากหลายๆ แหล่ง เงินทุนของรัฐบาลกลาง จากกระทรวงการเคหะและพัฒนาเมือง HUD เงินอุดหนุนจากรัฐ และแม้แต่งบประมาณที่จัดสรรให้กับเมืองเอง แต่คำถามยังคงอยู่ว่าทำไมปัญหานี้จึงยังไม่ได้รับการแก้ไข คำตอบหนึ่งอยู่ที่ลำดับความสำคัญของนโยบายที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง รัฐบาลมักให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แนวทางแก้ไขปัญหาระยะสั้น ได้แก่ การสร้างที่พักชั่วคราว การเคลียร์พื้นที่พักพิงของคนไร้บ้าน หรือการบังคับใช้กฎหมายของเมืองที่ห้ามนอนในที่สาธารณะ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง แต่กลับไม่ค่อยได้แก้ไขที่ต้นตอของปัญหา ในขณะเดียวกัน ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัด ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข โครงการพัฒนาใหม่ๆ หลายแห่งในซานอันโตนิโอ มุ่งเป้าไปที่ชนชั้นกลางและชนชั้นสูง อพาร์ตเมนต์ทันสมัย โครงการบ้านหรู แต่มีเพียงไม่กี่แห่งที่มุ่งเป้าไปที่ครอบครัวที่มีรายได้น้อย หากไม่มีที่อยู่อาศัยราคาประหยัดสำหรับครอบครัวชนชั้นแรงงาน และครอบครัวที่มีรายได้น้อย คนไร้บ้านจะยังคงวนเวียนอยู่ในวังวนของหลบภัย และการถูกขับไล่ ที่แย่ไปกว่านั้นคือ นโยบายบางอย่างกลับทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง การห้ามตั้งเต็นท์ในพื้นที่สาธารณะ หรือการกวาดล้างของตำรวจ มักบังคับให้คนไร้บ้านต้องย้ายถิ่นฐานจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งทำให้ทรัพย์สินส่วนตัว และแม้แต่เอกสารสำคัญ เช่น บัตรประจำตัวประชาชน หรือใบรับรองสุขภาพสูญหาย เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในเมือง พวกเขาจึงถูกกีดกันออกจากระบบความช่วยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งไปกว่านั้น กระบวนการทางปกครองเพื่อขอรับความช่วยเหลือยังเต็มไปด้วยอุปสรรค ยกตัวอย่างเช่น การจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน จำเป็นต้องกรอกเอกสารจำนวนมาก ผ่านกระบวนการประเมิน และรอคิวนานหลายเดือน นับเป็นเรื่องน่าขันสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ในปัจจุบันจุดอ่อนของระบบไม่ได้อยู่ที่การขาดเงินทุนเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย องค์กรทางสังคมหลายแห่งดำเนินงานแบบแยกส่วน โดยไม่มีกรอบการทำงานที่เป็นหนึ่งเดียว ส่งผลให้ความช่วยเหลือไม่เท่าเทียมกัน และหลายคนตกหล่น นโยบายที่ขาดความเห็นอกเห็นใจ ให้ทางออกเพียงชั่วคราว ระบบที่ไม่ยืดหยุ่นจะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดได้เพียงส่วนน้อย และตราบใดที่รัฐบาลยังคงยุ่งอยู่กับการจัดการภาพลักษณ์ของเมืองมากกว่าการช่วยเหลือประชาชน วิกฤตนี้จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบๆ แต่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้ที่อยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ในขณะที่นโยบายของรัฐบาลยังคงติดอยู่กับการแก้ปัญหาแบบเดิมๆ และการแก้ปัญหาชั่วคราว ผู้เชี่ยวชาญและนักเคลื่อนไหวแนวหน้ากำลังสนับสนุนแนวทางที่แตกต่างออกไป แนวทางที่มีมนุษยธรรม เป็นระบบและยั่งยืนกว่า หลายคนเชื่อว่าทางออกสำหรับคนไร้บ้านไม่สามารถพึ่งพาที่พักพิงฉุกเฉินเพียงอย่างเดียวได้ ดรแอนนาโลเปส นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส วิทยาเขตซานอันโตนิโอ ยืนยันว่าต้นตอของปัญหาอยู่ที่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และการขาดแคลนที่อยู่อาศัยราคาประหยัด ตราบใดที่เรายังคงมองว่าปัญหาคนไร้บ้าน เป็นปัญหาทางศีลธรรม หรือปัญหาส่วนบุคคล มากกว่าที่จะเป็นความล้มเหลวของระบบ เราก็จะไม่มีทางแก้ไขได้ เธอกล่าวในการสัมภาษณ์สาธารณะ แนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกำลังสนับสนุนอยู่ในขณะนี้คือ ที่อยู่อาศัยก่อน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่กลับรุนแรงในทางปฏิบัติ มอบบ้านให้ผู้คนก่อนโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วจึงช่วยสร้างชีวิตใหม่ ซึ่งแตกต่างจากแนวทางดั้งเดิม ที่กำหนดให้ผู้คนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝืนตัวจากการเสพติด หางานที่มั่นคง หรือปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เข้มงวดก่อน จึงจะมีที่อยู่อาศัยได้ ข้อมูลจากเครือข่ายคนไร้บ้านเท็กซัส Texas Homeless Network ระบุว่า ที่อยู่อาศัยก่อนได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากว่า ผู้ที่มีที่อยู่อาศัยจะดูแลสุขภาพ เข้ารับการบำบัด และหางานทำได้ง่ายกว่า แต่เป็นความกล้าหาญทางการเมือง เจตนารมณ์ร่วมกัน และมุมมองที่ว่ามนุษย์ทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้น สมควรมีที่ทางกลับคืน เบื้องหลังความพยายาม นวัตกรรม และความหวังทั้งหมดที่เติบโตขึ้นในระดับรากหญ้า ยังคงมีอุปสรรคอันใหญ่หลวงประการหนึ่งที่ยังคงอยู่ การเมืองและทัศนคติของประชาชน ปัญหาคนไร้บ้านมักถูกพูดถึงในแคมเปญหาเสียง กล่าวถึงในสุนทรพจน์ และรายงานประจำปี แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณ การเปลี่ยนแปลงนโยบาย หรือการปรับปรุงระบบต่างๆ ความกล้าหาญเหล่านั้นมักจะสูญสลายไป เจ้าหน้าที่รัฐหลายคนหวาดกลัวปฏิกิริยาของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง การสร้างที่พักพิงในบางพื้นที่ถือเป็นการรบกวนชุมชน การจัดสรรงบประมาณสำหรับที่อยู่อาศัยราคาประหยัด ถูกมองว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นที่นิยม ดังนั้นนโยบายต่างๆ จึงเกิดขึ้น ซึ่งในแวบแรกดูเหมือนจะเด็ดขาด แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงการย้ายปัญหาออกไป เช่น ห้ามนอนในสวนสาธารณะ หรือเต็นท์บนถนน หรือกวาดไปที่อื่น มันไม่ได้แก้ปัญหา พวกเขาแค่ปกปิดมันไว้ สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือการตีตราทางสังคม หลายคนมองว่าคนไร้บ้านเป็นพวกขี้เกียจติดยา หรือเป็นปัญหาของตัวเอง แต่ความจริงแล้วซับซ้อนกว่านั้นมาก ไม่มีใครเติบโตมาโดยฝันอยากเป็นคนไร้บ้าน แต่เมื่อระบบล้มเหลว เมื่อสุขภาพจิตไม่ได้รับการแก้ไข เมื่องานไม่เพียงพอที่จะพยุงพวกเขาไว้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดต่ำสุด ความเฉยเมยไม่ได้เติบโตมาจากความเกลียดชัง แต่เกิดจากนิสัย เราคุ้นเคยกับการเดินผ่านพวกเขาบนทางเท้า โดยไม่สบตากัน บ่อยครั้งที่เรามักจะอ้างเหตุผลว่าไม่ใช่เรื่องของเรา และตราบใดที่เรายังสร้างกำแพงกั้นระหว่างเรากับพวกเขา วิกฤตนี้ก็จะยังคงอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีทางออก แต่มันเป็นเพราะเราช้าเกินไปที่จะใส่ใจ ซานอันโตนิโอ เมืองที่มีรากฐานทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นที่รู้จักจากอาลาโม วัฒนธรรมฮิสแปนิกอันรุ่มรวย และเทศกาลที่มีชีวิตชีวา ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนในแต่ละปี แต่เบื้องลึกเบื้องหลังทั้งหมดนี้ เมืองนี้ยังมีความจริงที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นอีก นั่นคือวิกฤตคนไร้บ้านที่สะท้อนบาดแผลลึกที่สุดของอเมริกายุคใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นในซานอันโตนิโอก็ไม่มีข้อยกเว้น เมืองนี้เป็นกระจก สะท้อนภาพสะท้อนของระบบที่พังทลาย เศรษฐกิจที่ไม่เท่าเทียม และสังคมที่ยุ่งวุ่นวายเกินกว่าจะสนใจ คนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเต็นท์บนทางเท้า หรือกองผ้าห่มใต้สะพาน นี่คือเรื่องราวของระบบที่ปล่อยให้ผู้คนนับพันต้องพลัดพรากจากชีวิตที่ดี เพียงเพราะความโชคร้าย ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว หรือวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วเกินไป เราอาศัยอยู่ในประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ความมั่งคั่งมหาศาล และคำกล่าวอ้างเรื่องเสรีภาพที่ดังก้องกังวาน หากพลเมืองหลายพันคนต้องนอนอยู่บนท้องถนนโดยไม่มีที่พักอาศัย ไร้ซึ่งความห่วงใย ไร้ซึ่งความหวัง แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายอะไร ความหมายของการพัฒนาคืออะไร หากปราศจากพื้นที่สำหรับผู้ที่เปราะบางที่สุด ความหมายของความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์คืออะไร หากวันนี้เราเมินเฉยต่อความทุกข์ทรมานของผู้อื่น เมืองซานอันโตนิโอสอนบทเรียนสำคัญประการหนึ่งแก่เรา วิกฤตคนไร้บ้านไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะบุคคล แต่เป็นกระจกที่แสดงให้เห็นว่าเราได้หลงทางไปจากคุณค่าของมนุษยชาติมากเพียงใด และหากเรากล้าที่จะมองเข้าไปในกระจกนั้น ไม่ใช่แค่เพื่อเห็น แต่เพื่อทำความเข้าใจ บางทีเราอาจจะเริ่มต้นหาทางกลับบ้านได้ ไม่ใช่แค่เพื่อผู้ที่หลงทางบนท้องถนนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตสำนึกส่วนรวมของเราที่หลงทางไปด้วยเช่นกัน เพราะท้ายที่สุดแล้ว เมืองที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เมืองที่มีตึกสูงที่สุด ทางหลวงที่กว้างใหญ่ที่สุด หรือโรงแรมที่หรูหราที่สุด เมืองที่ยิ่งใหญ่คือเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซานอันโตนิโอคือเรื่องราวนั้น เรื่องราวของพวกเราทุกคน เรื่องราวของความหมายของการเป็นมนุษย์ หรือการลืมมันไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป